สวัสดีครับ ผมไพฑูรย์เข้มแข็ง ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นาฏศิลป์ไทย โขนละคร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เหตุที่ได้เข้ามาก่อนที่จะเป็นศิลปินแห่งชาตินี้ได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนนาฏศิลป์เริ่มต้นการศึกษาเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ได้เข้าศึกษามาโดยลำดับ จบการศึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ตอนที่ปีสุดท้ายที่จะจบได้รับคัดเลือกให้เป็น ศิลปินสำรอง ของกรมศิลปากร ศิลปินสำรองคือเด็กหรือผู้คนไหนมีแววทางด้านการแสดงก็สามารถให้ให้บรรจุเป็นศิลปินสำรองเลยครับ พอจบก็ได้ บรรจุเข้าทำงานเป็นครูที่โรงเรียนนาฏศิลป์หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์ในปัจจุบัน รับราชการปฏิบัติมาโดยลำดับจนเกษียณ เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันก็ยังช่วยทำการอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ นอกจากนั้นแล้วก็ยังได้รับ เชิญให้ไปตามสถาบันการศึกษาต่างๆ หรือชุมนุมโขนต่างๆ เช่น โขนธรรมศาสตร์ สาขาวิชานาฏยศิลป์ไทยศิลปกรรมจุฬาลงกรณ์ โขนรามคำแหง โขนที่สาธิตเกษตร มูลนิธิคึกฤทธิ์นะครับ หรือก็นอกสถาบันอื่นๆ ตลอดจนโรงเรียนต่างๆ ก็ที่มาขอความอนุเคราะห์ ผมก็ไปช่วยสอนช่วยแนะนำครับตลอดมาในเรื่องทางด้านนาฏศิลป์ไทยโขนละครนะครับ อัตลักษณ์ของของผมทางด้านนาฏศิลป์ไทยก็มีคือได้โขนละคร ในการแสดงโขนนั้นก็ มีสิ่งที่จะบ่งบอกทางด้านนาฏศิลป์ไทยคือการลีลาท่ารำของพระราม ซึ่งจะเป็นที่กล่าวขวัญของผมนะสมัยก็ไม่ว่าการจะรำเพลงช้าปี และตั้งพระพลาครับจะมีหัวใจของตัวพระรามก็คือ เพลงบาทสุมนี เพลงหน้าพาดบาทสุนี ก็ถือว่าลำเพลงหน้าพาดบาทสุนี แล้วก็มาถึงการจัดทัพตรวจพล ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการแสดงโขน เป็นการโชว์สุริยะทางด้านลีลาท่ารำ ทีนี้เอ๊ะทำไมพระรามมันต้องมีเอกลักษณ์มาย้อนมาถึงนาฏศิลป์ไทยลีลาท่ารำ บุคลิกของพระราม ต้องนิ่มๆนิ่งๆภูมิฐานสง่า มันก็สะท้อนไปถึงแต่ท่ารำและกล่าวขวัญอย่างที่บอกว่าอัตลักษณ์ของผมมีท่าสง่าภูมิฐาน อันนี้ก็เป็นทางด้านโขน เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของละครมันก็อีกรูปแบบหนึ่งในการรำละครพันทาง ละครนอก ทุกอย่างกระฉับกระเฉงมุ่งเน้นนั้นอัตลักษณ์สื่อในการลีลาท่ารำมันก็จะต่างจากพระรามโชคดีว่ามีโอกาสได้เล่นละคร เสภาขุนช้างขุนแผนก็ได้เป็นขุนแผนเป็นพระวัยนะพายบัวต่างๆ ละคร พันทางก็เช่นราชาธิราชได้เป็นพระเจ้ากรุงอังวะได้เป็นสมิงพระรามได้เป็นสมิงนครอินทร์และตัวอื่นพอดึกดำบรรพ์ก็ก็มีโอกาสด้านนี้ทำให้เป็นที่กล่าวขวัญก็เช่นในเรื่องราชายาตอนสัจจะสมิงนครอินทร์ที่ผู้ชมได้กล่าวขวัญได้รับทั้งความบันเทิงสนุกสนานรื่นเริงโดยตลอดท่ารำทั้งเพลงร้องต่างๆจากสมิงนครอินทร์สัจจะทองนี้ทำให้ผลแบบว่าผลงานเป็นที่ประทับใจของท่านผู้ชมนะครับ ที่เรียกว่านับว่าเป็นเกียรติอย่างสูง กับตนเองตลอดตรงวงตระกูลนะครับที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ขอกราบขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจครับจนได้มีโอกาส ถึงในวันนี้ในปีนี้ครับ ตั้งปณิธานว่าจะต้องสืบสานถ่ายทอดให้กับเยาวชนหรือสถาบันต่างๆที่สนใจเท่าที่กำลังสติปัญญาครับอยากทำให้อยากอยากให้ใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่ทางด้านนาฏศิลป์ไทยทั้งโขนละครเนี่ยครับสืบทอดให้กับเยาวชนต่อๆไปตลอดทั้งผู้สนใจนะครับ นาฏศิลป์ไทยถือว่าเป็นไม่ว่านาฏศิลป์ไทยหรือศิลปะทุกแขนงนะครับศิลปะแขนงไม่ว่าดนตรีพื้นบ้านพื้นเมืองราชสำนักเย็บปักถักร้อยช่างทุกอย่างนะครับเป็นศิลปะของชาติเราที่ที่คนไทยเราควรได้ตระหนักได้ภูมิใจก็อยากจะให้ทุกท่านที่เป็นคนไทยจงได้ภูมิใจแล้วก็มีส่วนได้อนุรักษ์ครับไม่โดยตรงก็โดยอ้อมให้คุณค่าให้กำลังใจพวกบรรดาศิลปินนักเรียนหรืองานศิลปะของเราทุกแขนงนะครับให้ศิลปะของเราจะสืบทอดต่อไปก็อยากให้ให้คนไทยเราจงภูมิใจ ศิลปะไทยอันนี้แหละครับ